สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ recap หลังเกมนะครับวอลเลย์บอลหญิงมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2024-25 นะครับก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเกม matchday ที่ 11 นะครับหรือว่านัดรองสุดท้ายของฤดูกาลปกติเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ 1 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ผลการแข่งขันเนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบกันไปแล้วนะครับก็น่าจะเห็นรูปเห็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับว่าโอกาสที่ทีมใดจะได้ไปต่อ Final Four แล้วก็จะจบกันที่อันดับที่เท่าไหร่ของฤดูกาลปกติเนี่ยก็น่าจะชัดเจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกือบทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเกมการแข่งขันในคู่นี้นะครับเป็น big match super big match ประจำสัปดาห์นะครับเล่นกันในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เป็นการลงสนามพบกันของทางด้านนครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับทีมว่าที่แชมป์ในเลกแรกนะครับถ้าเอาชนะนัดนี้ได้ก็จะเป็นแชมป์ทันทีใน ทีมแชมป์ในเลกแรกแล้วก็ว่าที่แชมป์ในฤดูกาลปกตินะครับถ้าเอาชนะในนัดนี้ได้ก็จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลปกติทันทีนะครับพวกเขาเจอกับทางด้านของสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับทีมที่ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาทั้งหมดนะครับแพ้ให้กับนครราชสีมาเพียงเท่านั้นนะครับในการเจอกันเลกแรกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคิดว่าในปลายทางเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ไปฟาดฟันกันอีกแน่นอนในรอบชิงชนะเลิศนะครับ โคราชครับเกมในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ใน matchday ที่ 10 ก็ ไม่มีปัญหานะครับพวกเขาก็ไล่ถล่มเอาชนะทางนครปฐม SSIU มา 3-0 เซตแบบคนละชั้นนะครับทำให้สถิติทั้งหมดก่อนลงเล่นนัดที่ 11 เนี่ยพวกเขาชนะมา 10 นัดรวดนะครับทำแต้มหล่นไปครั้งเดียวก็คือเกมในนัดสุดท้ายของ เลกแรกนะครับที่ ชนะสุพรีมไป 3-2 เซต 10 นัดที่ผ่านมามีคะแนนถึง 29 คะแนนนะครับฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็เสริมตัวค่อนข้างเยอะด้วยในเลกที่ 2 นะครับขณะที่สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับของทางโค้ชกิฟวิรวรรณอภิญญาพงศ์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เล่นไปทั้งหมด 10 นัดนะครับก็แพ้ไปนัดเดียวเหมือนกันก็คือนัดที่ 7 ของฤดูกาลที่แพ้ให้กับทางนครราชสีมาไป 2-3 เซตซึ่งเป็นนัดเดียวนะครับที่ทำแต้มหล่นและเซตหล่นที่ประสบพบเจอความพ่ายแพ้เพราะหลังจากนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทั้งหมด ก็คือเอาชนะได้ 3-0 ทุกทีมนะครับไม่เคยเสียเซตให้ใครก่อนลงสนามก็มีอยู่ทั้งหมด 28 คะแนนนะครับ ชนะ 3-0 มาถึง 9 นัดด้วยกันนะครับก็ฟอร์มการเล่นนี่ถ้าไม่ได้เจอโคราชนี่ทีมอื่นๆก็เรียกได้ว่า ต้านทานทางสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคยากมากๆนะครับไปดูกันที่การจัดตัวในนัดนี้ของทางด้านนครราชสีมาครับ เซตแรกครับพวกเขาออกสตาร์ทโดยการใช้สิริมามานกิจกัปตันทีมเป็นมือเซตนะครับผู้เล่นบอลเร็ว 2 คนวันนี้ใช้วารุณีการลำกับมาเคซี่เบอร์นัวนะครับแต่ว่าชิตพรกำลังมากเนี่ยมีชื่อแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ออกสตาร์ทในฐานะผู้เล่นสำรองแล้วก็หัวเสาศศิภพรจันทวิสูตรกับทางออนอุมาสิทธิรักษ์โดยที่บีหลังเลือกใช้ทาง แอนนิเซ่หรือว่าแอนนิสสมิธมารีเนี่ยนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับบีหลังจากสหรัฐอเมริกานะครับผู้เล่นตัวรับปีศาจเซตแรกก็มีทางณัฐพรเศรษฐกลางกับกัญญรัตน์คำวงนะครับขณะที่ทาง สุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทคนะครับของทางวิรวรรณอภิญญาพงศ์นะครับก็ออกสตาร์ทโดยมือเซตเป็นทางด้านของกนกพรแสงทองนะครับผู้เล่นบอลเร็วกัญญารัตน์ขุนเมืองกับปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับหัวเสาเป็นวริษาสิทธาเลอร์ครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาทางขวัญนภัสไปนั่งสำรองแล้วก็ เล่นคู่กันกับทางกติกาแก้วพินครับโดยที่มีนัทธิมากลุ่มแก้วนะครับเป็นผู้เล่นบีหลังผู้เล่นตัวรับอิสระเป็นทางนิชกรวันศุกร์กับทางสุภัตตาไพโรจน์นะครับวันนี้น้องเนยณัฐมนต์เหลืองวัฒนาวิไลผู้เล่นตัวรับอิสระ อีกคนหนึ่งไม่มีชื่อนะครับ เซตแรกครับเป็นทางด้านของสุพรีมออกตัวได้ดีกว่านะครับทำเกมเสิร์ฟใส่ทางโซนรับของทางนครราชสีมาที่ข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับเปิดบอลกันไม่ค่อยขึ้นนะครับแล้วก็ตัวตี ถ้านอกจากอนิสสมิธมาลีแล้วเนี่ยคนอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบสกอร์ไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ตีอย่างถนัดถนีเลยอย่างในเซตแรกเนี่ยศศิภาพรมีคะแนนแค่คะแนนเดียวอนุมามีคะแนนแค่2คะแนนแล้วก็ คือเซตแรกเนี่ยผู้เล่นของทางโคราชมีคะแนนอยู่4คนนะครับคะแนนไปตกที่แอนเซ่สมิธมาลีคนเดียวเลย9คะแนนนะครับคนอื่นๆเนี่ยคะแนนแทบจะไม่มีเลยอย่างมาเคซี่เบอร์นวลโดนตัดออกไปจากเกมเลยนะครับที่ทำคะแนนใส่ทางสุพรีมแบบเยอะแยะมากมายในช่วงเลกแรกเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับ ทางเกมรับของทางนครราชสีมาข้อผิดพลาดก็ค่อนข้างเยอะนะครับบางจังหวะที่ทางสุพรีมฟรีบอลมาให้เนี่ยก็ ปล่อยให้บอลตกกันไปต่อหน้าต่อตาก็มีนะครับเรียกได้ว่าเสียกระบวนท่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับทางด้านนครราชสีมาในเซตแรกนะครับโดนทางสุพรีมเนี่ยเล่นงานจากการเล่นบอลเร็วเนี่ยไปมากมายเลยนะครับทางกัญญารัตน์และปลื้มจิตเนี่ยผลัดกันทำคะแนนเรียกได้ว่า เป็นคะแนนที่ทำให้สุพรีมเนี่ย นำยาวๆแล้วก็ปิดเกมในเซตแรกไปก่อน 25-18 คะแนนนะครับบอลเร็วก็มา2คนเลย2คนรวมกันปลื้มจิตกับกัญญารัตน์รวมกันไป9คะแนนแล้วก็ยังมีนัทที่มาขึ้นมาช่วยอีก5คะแนนนะครับในตำแหน่ง B หลัง 25-18 คะแนนครับเซตแรกที่สุพรีมเอาชนะไปได้เซตที่2โคราชออกสตาร์ทได้ดีขึ้นนะครับเริ่มทำ จัดกระบวนรับกันใหม่แล้วครับแล้วก็พักทางณัฐพรสนิทกลางยาวๆแล้วก็ให้ทาง กัญญารัตน์คำวงเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ยืนยาวไปเลยนะครับตั้งแต่เซตที่2ถึงเซตที่ 2เป็นต้นไปเนี่ยทางกัญญารัตน์เนี่ยเล่นผู้เล่นตัวรับอิสระคนเดียวเลยโดยที่ไม่ใช้งานณัฐพรสนิทกลางเลยแล้วก็มีการปรับเอาชิตพรกำลังมากออกสตาร์ทมาเป็นตัวจริงในการที่จะมาช่วยหน้าบล็อกป้องกันทางปลื้มจิตแล้วก็กัญญารัตน์ซึ่งได้ผลครับเซตนี้ ทำเสิร์ฟได้ดีขึ้นนะครับปิดจังหวะการเล่นบอลเร็วของทางสุพรีมได้ดีขึ้นทำให้สุพรีมต้องยกโครงสร้างค่อนข้างเยอะแล้วก็ยกแดนหลังค่อนข้างเยอะนะครับคะแนนเลยไปออกที่กติกากับนัทธิมาค่อนข้างเยอะนิดนึงเซตนี้เป็นเซตที่ทางปลื้มจิตกับทางกัญญารัตน์หายไปเลยนะครับในช่วงต้นเซตกับกลางเซตแต่ว่าโคราชเองก็เกือบสร้างปัญหาให้ตัวเองเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีจังหวะที่ออกนำอยู่พอสมควรเลยในช่วงกลางเซตที่2นะครับ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะ 6-7 คะแนนเลยแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยปิดเกมเกือบไม่ได้นะครับโอ้ให้สุพรีมไล่เข้ามาติดจนถึง 23 ถึง 24 23-24 คะแนนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคะแนนของทาง สุพรีมที่เกือบจะตีเสมอได้เป็น 24 เท่ากันเนี่ยลูกตีของทางปลื้มจิต ลูกตีของทางแอนิเซ่สมิธมารีเนี่ยไปฉลับทางปลื้มจิตถิ่นขาวนิดนึงนะครับเป็นคะแนน win ให้กับโคราชเอาชนะไปได้เซตที่2 25-23 ซึ่งคะแนนนั้นเนี่ยกรรมการดูไม่ทันด้วยนะครับให้เป็นคะแนนตีออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าทาง นครราชสีมาขอ challenge ครับแล้วก็ไปโดนมือบางๆของทางปลื้มจิตครับชักหลบไม่ทันก็เลยโคราชกลับเข้าสู่เกมได้ครับตามตีเสมอ1-1 เซตสุดมันมากๆครับเกมคู่นี้เซตที่3ครับเบอร์โนแมคเคนซี่ที่วันนี้เล่นแทบจะไม่ได้เลยนะครับ คือไม่มีคะแนนเลยนะครับคะแนนน้อยมากก็โดนถอดออกไปนะครับแล้วก็เอาทิชากรบุญเลิศมาเล่นคู่กับชิตพรกำลังมากส่วนที่เหลือยังเหมือนเดิมครับแอนิสมารีสศิภาพร ออนอุมาแล้วก็สิริมานะครับลิเบโรยังเป็นกัญญรัตน์คำวงยืนยาวๆเลยนะครับ สุพรีมเองใช้ชุดเดิมทั้งหมดนะครับเซตนี้นะครับเป็นอีกเซตหนึ่งที่พอเหมือนกลับมาอยู่ฝั่งนี้ซึ่งเป็นฝั่งขวาในจอถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับเหมือนใครอยู่ฝั่งนี้ จะรับบอลแรกได้ค่อนข้างดีตลอดนะครับ มันบ่งบอกให้เห็นในช่วงเซตที่1กับเซตที่2ไปแล้วว่าใครอยู่ฝั่งขวาเนี่ยมักจะเล่นได้ดีนะครับแล้วเซตนี้ก็เป็นเซตที่ทางสุพรีมก็ทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งกลับมาเดินบอลสั้นได้ครับมีคะแนนจากทางปลื้มจิตกับกัญญรัตน์เนี่ยรัวๆเหมือนกันนะครับทำกันไปคนละ5คะแนนเลยนะครับจากทั้ง ลูกไหลยาวไหลหลังของทางปลื้มจิต ลูกสั้นหลังสั้นหน้าของทางกัญญรัตน์ขุนเมืองนะครับแล้วก็มี เกมบล็อกที่ดีเข้ามาช่วยด้วยนะครับรวมทั้งจังหวะเสิร์ฟที่ดีของทางสุพรีมเนี่ยก็ทำคะแนนใส่ทางนครราชสีมาในเซตนี้ก็เรียกได้ว่า พยายามที่จะต่อสู้ด้วยการ ยกบอลหนักๆให้ของทางอนิสสมิธมาลีเข้าทำนะครับแต่ว่าตีได้คะแนนเยอะก็จริงครับมาลีครับแต่ว่าตีเสียเองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วเล่นไปเล่นมาเนี่ยอนิเซ่สมิธมาลีเนี่ย มีอาการไม่พอใจผลงานในตัวเองอยู่บ่อยครั้งมากนะครับมันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นส่วนที่ทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างกระเจิงหรือเปล่าเซตนี้ โคราช โดนนำไปเยอะในช่วงต้นแล้วก็ไล่ไม่เข้าอีกแล้วนะครับแล้วก็แพ้ไปนะครับ19-25 นั่นทำให้สุพรีมเนี่ยออกนำ2-1 เซตนะครับหลังจากจบเซตที่3เซตที่4ครับกลับฝั่งกันครับสุพรีมไปอยู่ซ้ายโคราชไปอยู่ขวาก็เหมือนเดิมครับทางสุพรีมมีปัญหาเรื่องของการ เปิดบอลแรกครับบอลสั้นออกคะแนนไม่ได้อีกแล้วครับต้องมายกหัวเสากับยกแดนหลังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วกลายเป็นว่า โคราชกลับมารวบรวมสมาธิกันนัดนี้เอาในเซตนี้เอาเบอร์นัวแมคเคนซี่กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาช่วยเกมหน้าตะข่ายกับชิตพรกำลังมากครับเซตนี้ออนอุมามีสกอร์ครับมีสกอร์พอสมควรเลยเริ่มที่จะช่วยทีมได้มากขึ้นนะครับทางนครราชสีมามีการใช้สูตรในการปรับตำแหน่งกันคล้ายๆกับเกมในเลกแรกที่เจอกันนะครับนัดนี้ในเซตที่ 4 ทางโค้ชแชมป์สมชายตอนพยอดเอาออนอุมาสิทธิรักษ์ ไปตีบีหลังนะครับเพื่อที่จะเปิดช่องทางการตีของออนอุมาให้มันมีมุมมากขึ้นแล้วก็ เอาความหนักของออนอุมาบอลคมๆบอลประสบการณ์ของออนอุมาเข้ามาสู้นะครับแล้วก็โยกเอาทางแอนนิส สมิธมารีเนี่ยไปเล่นในตำแหน่งหัวเสาแต่ว่าใช้การหลบครับไม่ต้องรับบอลคือให้รับด้านหลังเนี่ยแค่2คนนะครับก็เลยทำให้โคราชกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับในเซตนี้ครับ โดยการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมของบอลหลัก3คนนะครับทั้งออนอุมาแอนนิเซ่สมิธมารีแล้วก็ศศิภพรจันทวิสูตรแล้วก็มีบอลสั้นขึ้นมาช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยเอาชนะคืนไปได้ครับ25-15 คะแนนค่อนข้างขาดเลยนะครับทำให้เกมเนี่ยต้องมาว่ากันที่เซตที่5โอ้เป็นกำไรของคนดูจริงๆเลยนะครับในวันนั้นที่เข้าไปชมกันที่ MCC Hall The Mall บางกะปิเนี่ยเต็มความจุของสนามแทบจะทะลักออกมานะครับคล้ายๆกับในเกมนัดที่เจอกันที่ นครราชสีมาที่เดอะมอลล์นครราชสีมาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ไม่ใช่เจอกันปลายปีเจอกันหลังปีใหม่นะครับหลังปีใหม่นิดนึงในเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับ เซตที่5ครับก็เหมือนเดิมครับทางด้านของโคราชยังรับลวงพางสุพีเหมือนเดิมก็คือเอาอนุมาไปยืนบีหลังเหมือนเดิมแล้วก็รับด้านหลัง2คนเหมือนเดิมเอาแอนิเซ่สมิธมารีเนี่ยไปเล่นโค้งนะครับแต่ว่าไม่ต้องรับบอลนะครับเซตนี้เองนะครับทางด้านของนครราชสีมาออกตัวได้ดีกว่านะครับในช่วงต้นขึ้นนำสุพีมไป 3-4 คะแนนเหมือนกันน่าจะ8-5 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าสุพีมเองเนี่ยเขาก็ค่อยๆรวบรวมกำลังใจรวบรวมสมาธิกลับมาบอลแรกเริ่มเปิดได้ดีขึ้นนะครับเมื่อตัวเองกลับมาอยู่ในฝั่งที่ถนัดก็คือจริงๆก็ไม่อยากจะใช้คำว่าฝั่งที่ตัวเองถนัดเพราะว่าเหมือนว่าทั้ง2ทีมจะทำผลงานได้ดีกันเมื่ออยู่ฝั่งขวาทั้งคู่นะครับปลื้มจิตเริ่มออกคะแนนได้ช่วยทีมได้เยอะมากครับแต่คนที่หายไปคือกัญญารัตน์ครับขาดความมั่นใจไปพอสมควรเหมือนกันในการเล่นเซตนี้นะครับตีไม่ได้แล้วก็เสิร์ฟเสียให้เห็นในลูกสำคัญด้วยนะครับเซตที่5เนี่ยทางสุพีมก็เอาวรัญญาศรีละอองลงมายืนในตำแหน่ง บีหลังนะครับแล้วก็เอานัทที่มาเข้ามาเล่นเป็นโค้งกับทางวิศาสีทาเลอร์แต่ก็เล่นได้ไม่นานก็ต้องเปลี่ยนเอากติกาลงมาแทนวิศลานะครับเพิ่มความหนักหน่วงในการเล่นเกมบุกนะครับ เกมเล่นกันไปเล่นกันมาครับทั้งสองทีมผลัดกัน ทำคะแนนใส่กันจน เลยแต้มที่จะวิน15ไปแล้วครับต้องไปว่ากันในช่วงดิวนะครับสุพีมเองมีโอกาสขึ้น2ทีนะครับแต่ว่าก็ทิ้งโอกาสไปทั้งหมดนะครับกระทั่งเข้าสู่ในช่วงคะแนนเสมอกัน18เท่ากันนะครับกัญญารัตน์ขุนเมืองครับขึ้นมาเสิร์ฟให้กับทางสุพีมครับแต่กลายเป็นว่าน้องโบเสิร์ฟเสียออกไปเป็นคะแนน match point ให้กับทาง นครราชสีมานะครับออนอุมาสิทธิรักษ์ครับเสิร์ฟครับค่อนข้างเสิร์ฟไปลึกแดนหลังนะครับสุภัตตาไพโรจน์กะจังหวะผิดนะครับปล่อยบอลตกต่อหน้าต่อตาครับพุ่งไปรับไม่ทันครับก็เลยเป็นแต้ม win ให้กับทางนครราชสีมาไปแต่ก่อนหน้านั้นมันก็มี ในส่วนของจังหวะที่เป็นจังหวะสำคัญหลายจังหวะนะครับทั้งจังหวะที่ทาง วิรัญยุพาเสิร์ฟ ace ทำให้ทีมขึ้นมาได้เปรียบแล้วก็ทางสุพีมก็เบรกขึ้นมาได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเสิร์ฟแต่กนกพรแสงทองเองก็เสิร์ฟเสียเหมือนกันคือเกมในช่วงกดดันเสิร์ฟเสียกันค่อนข้างเยอะครับในส่วนของดาวรุ่งนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นนครราชสีมาครับที่เอาชนะไปได้นะครับในเซตที่5 20-18 คะแนนนะครับเล่นกันสนุกมากเลยครับเกมนี้สรุปผลการแข่งขันนะครับนครราชสีมาเอาชนะสุพรีมไป3-2 เซต 18-25 25-23 19-25 25-15 และ 20-18 คะแนนนะครับก็เก็บชัยชนะ 11 นัดรวดนะครับมีทั้งหมดตอนนี้เนี่ย31 คะแนนแต้มหล่นไป 2 คะแนนก็คือการเสีย 2 เซตให้กับทางด้านของ สุพรีมในนัดสุดท้ายของเลกแรกแล้วก็ในนัดที่ 11 ของฤดูกาลนะครับ ไปดูใบสกอร์ที่เกิดขึ้นนิดนึงครับขออนุญาตนิดนึงนะครับสุพรีมทิพยชลบุรีเทคก็หลังจากจบนัดนี้ก็พวกเขาก็ชนะไปทั้งหมด 9 นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 นัด 2 นัดที่แพ้คือการแพ้กับโคราชนะครับแต่ก็ได้คะแนนมาทุกนัดนะครับก็มีทั้งหมด 29 คะแนนทำให้นครราชสีมาจบด้วยการเป็นแชมป์แน่นอนแล้วนะครับในช่วงฤดูกาลปกติก่อนที่เดี๋ยวจะไปว่ากันในรอบ Final Four อีกครั้งหนึ่งนะครับใบคะแนนที่ออกมาในเกมนี้นะครับอันนี้ผมไปหามาให้นะเพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยที่ผมลงคลิปช้าเนี่ยเพราะว่า VAS เขาไม่ลงใบสกอร์นะครับนครราชสีมาครับวันนี้ได้ทางออนอุมาสิทธิรักษ์ทำไป10ขออภัยครับได้ทางอนิสมิธมารีทำไป37คะแนนได้ออนอุมาทำไป17คะแนนนะครับสศิภาพรวันนี้นี่ อาจจะคะแนนไม่เยอะนะครับแต่ก็ช่วยทีมได้เยอะในหลายจังหวะทำไป12คะแนนนะครับชิตพรทำไป11นะครับแอนนิสมิธมารีนี่วันนี้นี่เป็น the แบกนะครับแต่ผมก็มองว่ายังไม่ได้เสถียรมากเท่าไหร่นะครับมีตีชงช่างตีเสียค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าได้บอลถนัดยกสูงๆก็เอาอยู่ยากเหมือนกันสำหรับในไทยแลนด์ลีกนะครับ แมคเคนซี่เบอร์นัววันนี้หายไปนะครับมี3คะแนนฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบสุดกูเลยนะครับผิดพลาดจากหลายนัดที่ผ่านมาที่จะทำได้ดีกว่านี้ตลอดนะครับ ทางด้านของสุพรีมนะครับสุพรีมเอง วันนี้ คนที่ช่วยทีมเยอะที่สุดก็จะเป็นปลื้มจิตกับกัญญารัตน์นะครับปลื้มจิตทำไป21กัญญารัตน์ทำไป15นะครับนี่คือ2ผู้เล่นบอลเร็วนะครับที่คะแนนได้ค่อนข้างเยอะเลยเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับส่วนบอลหลัก วันนี้คะแนนออก ได้แค่2คนก็คือนัทที่มา14แล้วก็กติกา12นะครับส่วนวิศราวันนี้ช่วยเกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เลยได้มาแค่7คะแนนนะครับมีวรัญญาขึ้นมาช่วยในช่วง2เซตสุดท้ายอีก6คะแนนแต่ก็ไม่รอดพ้นความพ่ายแพ้นะครับ สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับทางด้านของนครราชสีมาครับได้เสิร์ฟ ace ไปเยอะมากนะครับ11ลูกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเสิร์ฟทำให้ทางสุพรีมเนี่ยสะดุ้งได้พอสมควรเหมือนกันในเซตที่พวกเขาเนี่ยได้นะครับก็คือในเซตที่2กับเซตที่4นะครับคือไปอยู่ใครไปอยู่ฝั่งขวาไม่รู้เกมรับมีปัญหากันหมดเลยนะครับส่วนบล็อกครับวันนี้ได้ไป7บล็อกนะครับจากชิตพรไป3จากมาลีไป2นะครับ ขณะที่มาลีวันนี้เนี่ยที่ได้ไป37คะแนนเนี่ยเขาขึ้นตีไป59นะครับได้มา3ขึ้นตีไป59ได้มา32นะครับเสิร์ฟ ace ไปอีก3แล้วก็บล็อกไป2รวมเป็น37คะแนนนะครับ สุพรีมครับวันนี้ บล็อกไป10นะครับจากกัญญารัตน์ไป4ปลื้มจิตไป3นะครับ แล้วก็ในส่วนของทาง เสิร์ฟ ace วันนี้ได้เสิร์ฟ ace จากกัญญารัตน์ไป5เสิร์ฟ ace จากกัญญารัตน์ไป 3 แต่ก็เสิร์ฟเสียไปถึง 5 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสียหายพอสมควรเหมือนกัน โดยเฉพาะในแต้มสำคัญที่เป็นแต้มที่ทำให้ทางโคราชเนี่ยขึ้นไปได้ match point ในแต้มที่ 10ต้องไปตามหลัง 18-19 ในเซตที่ 5 นะครับเสิร์ฟ ace น้อยไปนิดนึงครับทางสุพรีมได้ไป 4 ลูกครับ ก็จบลงไปนะครับในแมตช์นี้ก็เป็นทางด้านของนครราชสีมาที่ย้ำแค้นไปได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่า เกมคู่นี้เนี่ย เจอกันไปครบยกแล้วนะครับในฤดูกาลปกติเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ Final Four นะครับในรอบจัดอันดับก่อนที่จะไปเล่นในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า 2 นัดที่ผ่านมาแม้โคราชจะชนะรวดก็จริงแต่มันเป็นการเล่น 5 เซตนะครับมันไม่ได้บ่งบอกว่าโคราชนี่เหนือกว่าสุพรีมแบบเยอะแยะมากมายนะครับมันเป็นจังหวะเล็กน้อยเท่านั้นที่ แต่ละทีมเนี่ยผิดพลาดกันเองแล้วก็ไม่นิ่งกันเองในช่วงสำคัญนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อว่า ในระยะยาวในระยะไกลที่มันเป็นแมตช์สำคัญในรอบลึกๆแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมจะมีกลยุทธ์อะไรมาสู้แต่ว่าโคราชก็เรียกได้ว่าเอาตัวรอดไปได้เป็นครั้งที่ 2 จากแผนรับลวงพรางเหมือนเดิมในการสลับตำแหน่งซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูว่าสุพรีมเขาคงรู้แหละว่าหลังจากนี้จะมีวิธีมารับมือกับทางนครราชสีมายังไงนะครับก็ สัปดาห์สุดท้ายครับทางด้านของนครราชสีมาครับกลับไปเล่นที่บ้านครับเจอกับทางมขอนแก่นสตาร์นะครับในวัน เสาร์ที่ 8 นะครับกุมภาพันธ์นะครับที่เทอร์มินอล21นะครับก็เป็นเกมส่งท้ายฤดูกาลปกตินะครับโคราชมีปัญหาและจบแชมป์แน่นอนไม่ว่าผลการแข่งขันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับในแชมป์ฤดูกาลปกติขณะที่สุพรีมครับพวกเขาจะเล่นในวันอาทิตย์ที่ 9 ครับ กุมภาพันธ์เจอกับนครปฐม SSRU ในเวลา 15 นาฬิกาที่เทอร์มินอล21นครราชสีมาเช่นกันครับ